สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านครับ วันนี้เอาคอนเทนต์กลยุทธ์การขายระดับโลก ตามตำรา MBA มาฝากกันนะครับ ผมไปเรียนมาที่ศศินทร์นะ ก็คิดว่าเอามาใช้ได้ตลอดเลยนะครับ เป็นกลยุทธ์ที่เรียบง่าย แล้วก็ประยุกต์กับธุรกิจได้ทุกแบบมั่นใจแบบนั้นเลยนะครับ ได้รับการพิสูจน์มาจาก สถาบัน MBA เมืองนอกมาเลยครับ เพราะว่า professor ที่มาสอนผมเนี่ย แกเทพมากเลยนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะ อันแรกครับ cost leadership strategy ครับ แปลตรงๆ cost ก็คือต้นทุนใช่ปะ leadership ก็คือเป็นผู้นำใช่ปะ strategy ก็คือกลยุทธ์เป็นผู้นำด้านต้นทุนหรือราคาให้ได้อะนะอันนี้แรกเลย ซึ่งมันก็จริงเวลาเราขายสินค้าเนี่ย ปกติเรารวยอยู่คนเดียวไปสักพักอะมันก็จะมีคู่แข่งอยู่แหละ นะครับ คู่แข่งไม่กี่เจ้าเนี่ยคงไม่เท่าไหร่ แข่งกันด้วยบริการหรือคุณภาพได้นะครับ แต่พอคู่แข่งเยอะเข้าเยอะเข้าเนี่ย เวลาเข้าตลาดมาใหม่อะปัจจัยแรกจริง ๆ ก็คือราคานะ ที่ทำให้ตัวราคาตลาดอะมันต่ำลงนะ คือลูกค้ามีทางเลือกมากขึ้น อันนี้ก็กลไกทุนนิยมใช่ปะเกิดการแข่งขันแล้วก็ ทุกคนก็มีสิทธิ์อ่ะมันถูกกฎหมายอ่ะคือผมไม่ได้ปฏิเสธนะว่าการลดราคามันเป็นก็เป็นเรื่องดีอ่ะ จริง ๆนะครับ มันเหมือนเป็นกลยุทธ์ที่คิดอะไรไม่ออกก็ทำกัน แต่ไอ้ที่ว่ามันคิดอะไรไม่ออกนั่นแหละ คือมันเรียบง่ายนะ คือตราบใดนะครับ ถ้ายังเหลือกำไรอ่ะ ก็ทำได้ ถ้ายังบริหารต้นทุนได้นะครับ ประสิทธิภาพตรงเนี้ยสร้างความได้เปรียบใช่ไหมอย่าง แมคโครอย่างเงี้ยเขาทุนหนาโกดังเขาใหญ่อย่างเงี้ยเขาก็มีอำนาจต่อรองกับซัพพลายเออร์ที่มาได้เยอะต้นทุนเขาก็เลยได้ต่ำก็เลยทำราคาขายส่งได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของกลยุทธ์ลดราคาเป็นอะไรที่ เรียบง่ายมากๆนะครับ ทรงประสิทธิภาพอย่างขายออนไลน์อย่างเงี้ย คือ Shopee Lazada เอาตรงๆคือถ้าสินค้ามันเหมือนกันน่ะแล้วอีกร้านหนึ่งมันถูกกว่า สามารถส่งได้พอๆกันนะ คือ มัน แก้สถานการณ์ยากอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าของมันเหมือนกันถูกปะ ยังไง ใช้ไปนานๆเนี่ย ราคาตลาดมันก็จะเริ่มลดลงมานะครับ ในระดับที่ใกล้เคียงกันหรือเอาตรงๆ คือใครคุมต้นทุนได้ดีที่สุดอ่ะคนนั้นเป็นผู้ชนะอยู่แล้วนะครับ และไอ้กลยุทธ์เนี้ยมันสามารถดึงลูกค้าจงรักภักดีได้ด้วยนะ ลองนึกถึงโลตัสบิ๊กซีก็ได้ครับ ทำไมเขาต้องขยันทำแคตตาล็อกเห็นปะแคตตาล็อกแม่บ้านอ่ะ สมัยก่อนนะ มีส่วนลดนู่นนี่นั่นอ่ะ คนก็จะเฮโลเปลี่ยนที่ไปซื้อไง แล้วถ้าโลสไตล์โลตัสบิ๊กซีอ่ะมันต้องเปิดใกล้ๆกันด้วย เพราะว่าเวลาลูกค้าอยู่แถวนั้นใช่ปะได้ยินข่าวว่าเฮ้ยโลตัสแม่งถูกกว่าเว้ย กูก็เปลี่ยนไปซื้อโลตัสดิครับ เออ มันก็ไม่ได้ อะไรกันขนาดนั้นใช่ป่ะมันถึงต้องมีไอ้ระบบสะสมแต้มอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ช่วยได้บ้างไม่ได้บ้างนะเพราะว่าต้นทุนมันก็ต่ำอยู่แล้วเนาะธุรกิจพวกเนี้ยนะครับอันเนี้ยคือ cost leadership นะครับถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคู่แข่งคุณอยากได้เปรียบขึ้นมานะ แบบ simple นะแบบง่ายๆเรียบง่ายสุดๆเนี่ยก็คือลดราคาครับนะแต่อย่างที่บอกก็คือบริหารต้นทุนต้องดีด้วยนะก็ลองไปดูว่าสามารถ ไปลดไป ตัดอะไรได้บ้างไหมนะครับหรือว่าไปต่อรองเพิ่มเติมกับซัพพลายเออร์เช่นเราซื้อ volume ที่มากขึ้นเนี่ยเพื่อส่วนลดที่เยอะขึ้นอันนี้ก็ถูกต้องแล้วนะครับมันเป็นกลไกของทุนนิยมนะครับ cost leadership นะครับทีนี้เราทำไปนานๆเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ต้องมีคนที่เก่งกว่าทุนหนากว่าตัดราคาได้มากกว่า อยู่แทบไม่ได้แล้วครับ ก็ต้องกลยุทธ์ที่2แล้วครับคือ niche market นะครับ niche นะครับก็คือ ตลาดแตกต่างนะตลาดเฉพาะนะ พูดง่ายๆก็คือไปหาตลาดใหม่ อย่างเช่นแบบ ธุรกิจ B2C อ่ะเราขายอะไรอ่ะ พวก ประตูอัตโนมัติอย่างเงี้ยประตูเปิดบ้านปิดบ้านที่มันแบบตามบ้านอ่ะอันเนี้ยเฮ้ยตัวประตูมันก็ตรงไปตรงมาใช่ปะมันน่าจะไปขายพวก บ้านจัดสรรหรือว่าพวกบ้านติดถนนบ้านใหญ่ๆบ้านคนรวยอ่ะ ทีนี้คู่แข่งก็เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับคุณก็เลยแบบ ไปเห็นโอกาสก็คือกลุ่ม B2B อย่าง โรงงานขนาดใหญ่หรือว่าบริษัทอย่างเงี้ยที่มันต้องแบบคนเข้าออกเยอะๆอย่างเงี้ยก็ทำเป็นประตูอัตโนมัติเห็นไหม รูปแบบการขายมันก็เปลี่ยนไปจาก B2C เป็น B2B ซึ่งมันก็ชัดเจนว่า ตัว โมเดลหรือขั้นตอนการตัดสินใจซื้อมันต่างกันนะครับอันเนี้ยมันเห็นชัดเจนว่าคู่แข่งอ่ะยังเข้ามาน้อยถูกปะ คู่แข่งยังไม่ค่อยแบบรู้ยังไม่ค่อยเข้าตลาดเนี่ยคุณก็จะสามารถ เป็นเจ้าตลาดได้นะหรือว่าแบบ อาจจะมีผู้แข่งขันไม่เยอะนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องดีมากๆครับสำหรับหา niche market หรืออย่างเราขายเสื้อผ้าออนไลน์อย่างเงี้ยเราก็ รู้สึกว่ามีคู่แข่งเยอะลดราคาอะไรก็แล้วคืออยู่แทบไม่ได้แล้วนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนเราไปทำเสื้อผ้าสำหรับคนหุ่นพิเศษไซส์พิเศษอย่างเงี้ยซึ่งคนไซส์ big อย่างเงี้ยเขาไม่ได้มีเยอะใช่ไหมเขาก็มีประมาณนึง แต่ว่าเราก็เห็นโอกาสนะครับว่ายังไม่ค่อยมีคู่แข่งอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปทำตลาดเนี่ยมันก็มีคนมีธุรกิจหลายที่นะครับที่สามารถเจาะกลุ่มนี้ได้ นะอันนี้ก็คือเรื่องของ ตัว niche market นะหรือถ้าเป็น B2B อย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยผมเน้นการตลาดกับแบรนด์ อย่างธุรกิจที่เป็น พวกแบรนด์ยักษ์ใหญ่พวกแบบน้ำดื่ม FMCG แบงก์อะไรอย่างเงี้ย มือถืออย่างเงี้ย แต่ผมกลับไม่ค่อยเข้าไปทำอะไรกับพวกแนว manufacturing อย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นโรงงานเงี้ยดูแล้วมันไม่น่าใช้ใช่ปะแต่กลายเป็นว่าโรงงานแม่งตังโคตรเยอะเลย นะครับแล้วก็ คือไปช่วยทำ marketing อ่ะมันอาจจะไม่ใช่งานแบบไซส์ใหญ่มีดาราอย่างเงี้ยแต่มันก็มีโปรเจกต์ให้ทำเห็นปะแล้วคู่แข่งน้อยด้วยพอเขาเจอเราปุ๊บ เขาก็เอาเลยครับเพราะว่าเราก็คือเชี่ยวชาญกับการทำแบรนด์ใหญ่เห็นปะเนี่ยเขาเรียกว่า niche market นะครับ ซึ่งไอ้ niche market เนี่ยทำไปทำมาจะรู้สึกว่าเดี๋ยวคู่แข่งแม่งก็แห่มาอยู่แล้ว นะคุณไม่มีทางหรอกครับที่จะแบบเอ้ยกูรวยอยู่คนเดียวแล้วกูสบายละนะพอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็จะมีกลยุทธ์ที่3ขึ้นมาแล้วครับคือ innovation strategy เนาะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าคิดนวัตกรรมใหม่ๆคิดสิ่งใหม่ ถ้าเป็นอีลอน มัสก์ เราเป็นอัจฉริยะเรื่องการสร้างของแบบสตีฟ จ็อบส์เนี่ยไม่มีทางเจ๊งครับเพราะเราสามารถสร้างเป็นคนแรกไงครับเนี่ยเวลาจะ เขาเรียกว่า น่านน้ำอ่ะทะเลอ่ะมหาสมุทรอ่ะ Blue Ocean Red Ocean เนี่ยอ่ะไอ้ Red Ocean ก็จะไปแบบ cost leadership ใช่ป่ะคือแบบคนแม่งแย่งกันตัดราคาเพราะว่าตลาดมันบูมมาก ก็ Red Ocean คู่แข่งเยอะ ทำ Innovation Strategy เพื่อสร้าง Blue Ocean นะครับก็จะได้เป็นเจ้าตลาดแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงเนาะเพราะว่า อาจจะต้องลงทุนหรือว่าใช้เวลานะครับกับการวิจัยอะไรใหม่ๆอันนี้ก็ต้องแบบลองมาชั่งตวงวัดดีๆ ทีนี้มันก็มีอีกมุมถ้าแบบว่าเราไม่เก่งคิดอะแต่เก่งขายอย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยให้คิดของผมคิดไม่เป็นนะครับไม่เก่งดีกว่าคือไม่ค่อยเชี่ยวชาญอย่างเงี้ยแต่ให้ขายเนี่ยคือได้เลยนะครับก็ไปหา partner ครับผม partnership เนาะเช่นผมเพิ่งได้บริษัทเป็น AI อย่างเงี้ยสร้างคนได้จริงๆเนี่ยซึ่งวันนี้ยังไม่มีใครทำตลาดในไทยเป็นคนแรกที่แบบได้จับเนี่ยเป็นของใหม่ถูกไหมฮะเพราะงั้นเนี่ยผมก็มีโอกาสที่จะเป็นคนแรกที่ได้ขายซึ่งมันก็ง่ายจริงๆครับเพราะว่าเราก็คือไปทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจนะครับเราก็สามารถที่จะเห็นด้วย แล้วก็เป็นตัวแรกๆเลยครับที่ได้ขายเนี่ยพอ จนกว่ามันจะขายดีมากๆเนาะเดี๋ยวคู่แข่งมันก็แห่มาเห็นไหมมันก็เป็นลูปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย3กลยุทธ์ระดับโลกนี้ครับเป็นวน แบบสามเหลี่ยมเนาะ เมื่อใดอย่างเงี้ย innovation เราคิดมาแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวก็มีคนเลียนแบบหรือว่าสร้างตามใช่ไหมพอสร้างมาใหม่ปุ๊บเขาก็มาตัดราคาเห็นไหมมันก็กลับไปเรื่อง cost leadership ตัดราคาปุ๊บมันก็ต้องมีใครสักคนอ่ะหนีไปขายตลาดอื่นที่คู่แข่งไม่เยอะอ่ะก็เป็นอะไรนะ niche market นะครับพอไอ้ตลาดใหม่ที่แบบ ขายอยู่ดีๆมึงก็แห่กันมาแล้วกูก็ต้อง innovation เห็นไหมก็วนลูปมันแบบนี้นะครับก็ฝากไว้ครับสำหรับ strategy นะครับ global sales strategy ใช้คำนี้นะ global sales strategy ระดับโลกนะครับจากสถาบัน MBA อันดับหนึ่งของประเทศนะครับแล้วติดตามเซลล์ร้อยล้านได้ใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ